Minecraft Alpha หนึ่งจุดสองจุดห้า เอ๊ะแล้วกลับมาเวอร์ชันนี้ทำไมเนี่ยนั่นน่ะสิ ถามตัวเองทำไมเนี่ย <laughs> โอ้โห ไม่ได้กลับมาเล่นเวอร์ชันนี้นานมากๆเลยก็เป็นเวอร์ชันที่แรกๆเลยล่ะที่ผมได้เล่นได้รู้จัก Minecraft นะ ก็เป็นโลกสี่เหลี่ยมที่เหลี่ยมไปหมด ไม่สิ ปัจจุบันก็ยังเหลี่ยมอยู่ <laughs> แต่ประเด็นคือแสงเงาอาจจะดูไม่ค่อยสมจริงนะ อ่ะ เราจะมาลองใช้ชีวิตใน Minecraft เวอร์ชัน Alpha กันดูนะครับว่ามันจะเป็นยังไง มันก็เป็นการคิดถึงความหลังด้วยนั่นเองนะที่ผม ได้เล่น Minecraft ก็เป็นเวอร์ชั่นแรกๆที่ผมได้รู้จักนะ เอ้ยแล้วผมพูดซ้ำทำไมเนี่ย เอ้ยมีหมูด้วย มันวิ่งได้ไหมอ่ะอ้าว วิ่งไม่ได้น่าแต่นั่ง เอฟ ห้า ฮัลโหล ขอเนื้อหมูหน่อย อืม โอ้ item drop แบบนี่ไงเป็น สาม ดี ไม่ใช่ สาม ดี เป็น สอง ดี อ่ะเดี๋ยวมาดูเนื้อไก่สิ เมื่อก่อน item นี้มันเป็นยังไง เอ้าทำไมไม่มีเนื้อไก่ เวอร์ชันนี้ไม่มีเนื้อไก่ แต่มีไก่ อืม โอ้โหคิดถึงอันนี้มากเลยอ่ะ เนี่ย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  โอ้โห เสียงแบบคลาสสิกสุดๆอ่ะ โอ้ อันนี้เป็น gravel นะครับ เป็น gravel เอ่อ texture pack ในเวอร์ชันอัลฟานะเมื่อก่อนนะ เสียงนี่แบบ เสียงดิน เสียงทุบหินก็โอ้คิดถึงอ่ะ ตอนที่ผมเล่น Minecraft แรกๆนะก็แบบทำอะไรไม่เป็นเลย เดินไปเดินมาสักพักมืด แล้วก็โดนซอมบี้ฆ่าตาย ตอนนั้นผมน่าจะอยู่ประมาณม สี่ได้มั้งนะตอนนี้ก็ผ่านมาสิบกว่าปีได้ โอ้โห เฮ้ย นั่นมันดอกไม้ที่เราพูดถึงนี่นะเมื่อก่อน โอ้โห คิดถึงมาก ดอกไม้เวอร์ชั่นเก่า ก็ไม่รู้ว่ามีใครทันเวอร์ชันนี้บ้างนะ เวอร์ชันที่ผมทันนี่คือเวอร์ชันที่ ไม่สิ น่าจะเก่าเนี่ย เป็นเวอร์ชันที่สามารถ เฮ้ย เสียงเพลง ว้าว เพลงทำให้ผมรู้สึก คิดถึงในตอนนั้นเลย เพลงคลาสสิก เออ เมื่อกี้พูดถึงไหนละ Minecraft ที่ผมเล่นนะ เป็น Minecraft ไม่รู้เป็นเวอร์ชันอะไรนะ แต่เป็น มันคือมันเล่นบนเว็บได้อะบนเว็บ minecraft dot net อะเอออันนี้มันเก่ามากๆเลยอะ ไม่มีใครทันก็ ยกมือขึ้นเลยอะแหม เราจะไปสร้างบ้านตรงนู้นดีกว่านะ วิ่งไม่ได้ เดี๋ยวนะ อาหารก็ไม่มีดูเมื่อก่อนมันไม่มี hunger นี่นะ ส่วนอาหารนี่ได้มาก็เอาไว้เพิ่มเลือดอย่างเดียวนะ เวลาเราเสียเลือดอะก็กิน จะบอกว่าตอนที่เล่น Minecraft แรกๆน่ะ คือแบบใช้ชีวิตที่แบบ โอ้โห craft ของไม่เป็นต้องเอาดินนู่นนี่นั่นมาทำเป็นบ้าน แล้วก็โดนซอมบี้ creeper ถล่ม โอ้โห เป็นคืนที่แบบโหดร้ายมากอะ เดี๋ยวเราต้องฆ่าแกะก่อน เดี๋ยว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  เอ่อ craft ของยังไงเนี่ยกดอะไรอ่ะ อ๋อ กด E เอ้ย กด I อ่ะ เดี๋ยว craft ของก่อน เสียงดิน โอ้โหนี่ cobblestone อันนี้เป็น cobblestone แบบเวอร์ชันเก่าแล้ว มันจะดูเข้มๆดูแบบดูไปดูมานึกว่าภาพเซ็นเซอร์ เออตอนนี้เราขาด coal นี่นะเฮ้ยเดี๋ยวเราต้องหา coal ก่อนไม่งั้นกลางคืนนี่น่าจะมืด มากเลยเนี่ยแล้วเราจะได้ coal ไหมตอนนี้ยังอยู่ช่วงกลางวันนะกลางวันยังทันอยู่ ถ้ามืดนี่โอ้โหไม่มีไฟนี่น่าจะลำบากเลยแต่ก็ต้องมีเตียงด้วยจะสังเกตได้เลยนะครับว่าแสงเงาเนี่ยมันดูไม่มีความ smooth เลยเนี่ยมันจะดูแบบเหลี่ยมๆไงเป็นบล็อกบล็อกแสงอ่ะเนี่ยมันจะไล่แบบทีละระดับแต่ตอนเนี้ยมัน smooth ละเพราะว่ามันเวอร์ชันใหม่แล้วไงก็ต้องมีอัปเดตกราฟิกสูงขึ้นนะเออแล้วเราสามารถทำอันนี้ได้ไหม ลองเอาไม้มาทำเป็น เป็นฐานนะไม่รู้จะทำได้ป่ะนะเวอร์ชันเนี้ย เอ่อโต๊ะข้าวเผา ไม่ได้หรอเฮ้ยตลกแล้วเราอยู่ในช่วงวิกวิกฤตนะนะเราไม่มีถ่านเมียวหน้า
Six and a half hours later.
โอ้มันมืดมาก ไม่มีถ่าน ขอสักก้อนหนึ่งชิบชิบผมหลงทาง โอ้มืดมากมืดมากตอนนี้หลง โอ้ ยังชั่ว เฮ้ยมันใกล้มืดแล้วแล้ว แต่เราไม่มีโคอ่ะเดี๋ยวต้องเดินไปตรงนู้นก่อนอาจจะมีโคตรงนู้นก็ได้แล้วก็เดี๋ยวต้อง เอาขนแกะเดี๋ยวนะตีทีเดียวได้เลยเหรอเมื่อก่อนนี่นี่ไงโค ไปหาอะไรตั้งนานอยู่ตรงนี้นี่เองอ่ามีก้อนเดียวขนแกะนี่คือตีทีเดียวได้เลย อ้าวเริ่มมืดแล้วเริ่มมืดแล้ว เราจะมาดูบรรยากาศตอนกลางคืนนะ ในเวอร์ชันอัลฟานั่นเองนะเวอร์ชันก่อนที่จะมาเป็น Minecraft ปัจจุบันนี้แสงเงาก็จะดูแบบไม่ค่อย smooth นะ มันก็จะแบบพึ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 บ และแล้วแสงก็ได้ตก เข้าสู่ช่วงยามกลางคืน ที่เงียบเชียบและอีกไม่นานก็จะมีซอมบี้โผล่มา ไม่เอาไม่เอาเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวสร้างบ้านก่อนสร้างบ้านก่อน เราจะทำเป็นบ้านสี่เหลี่ยมนะ <laughs> โอ้ยมืดมืดมืดเอ่อคราฟอย่างงี้ป่ะโอเคได้สี่อัน ลนนิดนึงไม่ใช่อะไรกลัวเวอร์ชันเก่าแล้วมันแบบบรรยากาศมันก็จะดูแบบเก่าๆแล้วมันแบบน่ากลัวนิดๆเนี่ยขนแกะ craft เป็นเตียงด้วยเดี๋ยวทำไมมันไม่เป็นเตียงมัน craft ยังไงเอ่ออย่าบอกนะว่าเวอร์ชันนี้มันไม่สามารถ craft เตียงได้มันเป็นเวอร์ชันอัลฟาโอ้โห แมงมุมเริ่มมาแล้วแสดงว่าเราต้องอยู่กลางคืนอย่างนี้จนเช้าอะนะ นี่คือบ้านของเรานะบ้านที่ไม่มีเตียง โอ้โหเสียงประตู นี่เราจะต้องอยู่อย่างนี้กลางคืนกลางคืนเลยใช่ไหมเนี่ย แกะไม่มีเนื้อนะเดี๋ยวเราไปลองฟังเสียงซอมบี้ดูว่ามีอะไรเปลี่ยนไหม อีกเสียงแมงมุมเนี่ย โอ้ ลืมไปเลยนะเสียงแบบนี้เนี่ยเวลาโดนมอนตีนะมันจะเป็นเสียงร้องอู้อู้อู้แบบเนี้ยกลับก่อนกลับก่อนเราต้องไปอยู่ตรงที่มีแสงนะเดี๋ยวมองไม่เห็นมันมืดต้องเพิ่มไฟ เฮ้อเฮ้อ ซอมบี้ drop drop ขนนกเนี่ยนะไก่ไม่ drop แต่ซอมบี้ drop อัลฟา เฮ้ยโอ้ โอ้ shit เมื่อกี้มันเร็วมาก โอ้ my god กลับไปที่เดิมด่วนเลยตอนนี้โอ้โหมันแบบมันปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บโอ้โห creeper โอ้โหมันหลายตัวมากหลายตัวมากต้องย่องกับอย่ามายุ่งอย่ามายุ่งเฮ้ย เฮ้ยจะว่าไปมันก็ใช้มันก็ยากเหมือนกันนะมันวิ่งไม่ได้อะแล้วมันเร็วมาก monster โอ้โหโอ้โหตาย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 เฮ้ยอันนี้อันนี้มันอันนี้ยากจริงอะยากกว่า ไม่ขับหลังเอ็ก ไม่ เฮ้ยจะรอดไหมเนี่ยจะรอดไหมเนี่ยโอ้โหนี่ยังไม่ทันที่คืนแรกจะตายแล้วไม่สิตายไปแล้วนี่นะอันนี้เกิดใหม่เออบ้านอยู่ตรงนู้นโอเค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  คือที่มันยากอะคือมันยากตรงที่มันวิ่งไม่ได้เนี่ยแหละแล้วก็เวลาโดนยิงคือแบบเลือดจะเสียแล้วเสียแล้วเสียเลยอะ ต้องกินอาหารอะถึงจะเพิ่มนะ โอ้ยเกือบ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 โอเคโอเครอดอยู่แล้วบ้านเราโอเคอยู่ตรงนู้นว้า ไหนที่สุดก็ถึงบ้านสักทีโอ้เกือบตายแล้วของเราอยู่ตรงไหนเนี่ยเฮ้ยนี่ไงของเรา เดี๋ยวเราจะต้องเผาอาหารด้วยแต่ประเด็นคือเผาไม่ได้มันไม่มีเกาะเอ้ยไม่ใช่ไม่มีฐานนะ งั้นกินไปเลยอ่ะกินแล้วก็เพิ่มแค่นี้ เอาละเราจะถึงตอนเช้าแล้วบรรยากาศตอนเช้าอืมค่อยๆเช้านะแสงมันก็จะ smooth smooth สว่างมาทีละนิดทีละนิดนะเดี๋ยวเดี๋ยวแมงมุม อือมาเนี่ยมาเนี่ยเฮ้ยเฮ้ย โอ้ my god เฮ้ยจะตายจะตายจะตาย ไม่ไม่ไม่ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว อย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง ไม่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 แมงมุมแมงมุมมันเช้าแล้วมันเช้าโอ้โอ้ยโอ้ my god เฮ้ยโอ้ นี่เวอร์ชันอัลฟานะ น่ากลัวจังผมก็ไม่แน่ใจนะว่าผมเล่นเวอร์ชันแรกๆอ่ะคือเวอร์ชันนี้หรือเปล่านะก็อยากรู้ว่าท่านผู้ชมอ่ะทันเวอร์ชันไหนบ้างนะลองคอมเมนต์ด้านล่างคลิปเลยนะสำหรับผมก็เวอร์ชันอัลฟาเบต้าอะไรนั่นแหละ เอ้าก็ลืมไปว่าแกะมันไม่ drop เนื้อต้องไปฆ่าหมูนะต้องเพิ่มเลือดหน่อยเฮ้ยเดี๋ยวจะต้องไปลองลงถ้ำดูนะแต่ประเด็นคือเราไม่มีโคมันจะโอ้นี่ไงที่เราต้องการ แล้วทำไมเราไม่เอา craft เป็นที่ขุดก้อนหินเนี่ยไม่เป็นไรเอานี้ไปก่อนโคที่จำเป็นมากๆในการลงถ้ำนะยังสงสัยเลยว่าเตียงเวอร์ชันนี้มันยัง craft ไม่ได้หรอแล้วตอนกลางคืนจะใช้ชีวิตยังไงอืมน่าใสสงเอ้ยน่าสงสัยน่าสงสัยงายี่สิบสี่อันเท่านี้น่าจะพอ เฮ้ยอย่าเพิ่ง ว้าว เหลือเหลือครึ่งหัวใจ เกือบแล้วเกือบแล้วหัวใจจะวายโลกมันอยู่ยากจริงเลยไอตอนที่ผมเล่น Minecraft ครั้งแรกนะความรู้สึกผมนี่คือแบบไม่รู้อะไรเลยแล้วแบบทำอะไรแบบกลัวไปหมดอ่ะแบบได้ยินเสียงอะไรก็กลัวไปหมดอ่ะระแวงไปหมดเลยเห็นวัวเห็นหมูเห็นอะไรแบบอื รู้สึกสงสัยแล้วก็กลัวไปในตัวนั่นเองนะก็ประมาณว่าอะไรที่เราไม่รู้อ่ะมันทำให้เรากลัวเจ้าวัวขอเนื้อหน่อย เอ๊ะทำไมมัน drop น้อยจัง ผมต้องการอาหารมากเลยตอนเนี้ย จบแล้วชีวิต <laughs> เกรงว่าจะอยู่ได้ไม่นาน ไม่เป็นไรไม่เป็นไร เราจะใช้ชีวิตนี้ให้คุ้มที่สุดนะ เหมือนกับเป็นชีวิตสุดท้าย เอ้ยนั่น หมูหมูหมู เอ้า เออไม่คิดจะ drop เนื้อหน่อยเหรอฆ่าทั้งหมูทั้งวัวไปแล้ว drop อยู่ชิ้นเดียวเนี่ยนะอ่ะไม่เป็นไรไม่เป็นไร ไก่มันอาจจะ drop ก็ได้นะ นี่คือความลำบากในการ หาเออ ได้แล้วเนื้อหมู ขอหน่อยขอหน่อยขอหน่อยโอเค ทำไมมันไม่รวมเป็น stack เดียวกันเนี่ย โอ้ต้องเผาทีละอันเหรออ่ะได้แล้วหนึ่งชิ้น เงียบเฮ้ยเจ้าหมู นายอยู่บ้านฉันกันเหรอ <laughs> ขอสักหนึ่งชิ้นหน่อยสิ ขอสักหนึ่งชิ้นหน่อยเอ้ย หมูมันกระโดดได้ที่ไหนล่ะเอ้ยมันกระโดดได้ตั้งแต่เมื่อกี้มันไม่มีอะไรให้กระโดดมันแบบมันกระโดดเฉยๆอะ มันมันไม่มีอาการอย่างนั้นนะหมูอะเวอร์ชันนี้ตลกเดี๋ยวดูน่ารักเดี๋ยว เพิ่มหัวใจก่อนมับเออโอ้ยแค่นี้ก็พอละนี่เต็มละหัวใจเดี๋ยวเราจะไปลุยเหมืองนะขอ diamond สักชิ้นหนึ่งนะพอใจละมันจะลงไปตรงไหนเดี๋ยวทางนี้ดีกว่าทางนี้มันน่าจะดีนะ โอ้โห น่ากลัว โอ้โหขนลุกเลย เสียงเลวินหรืออะไรนั่นแหละเอฟเฟกต์อะมาพร้อมกับสเกล เฮ้อเฮ้อ เฮ้ยเมื่อกี้ขนลุกจริงๆเลยนะเดินลงไปเรื่อยๆเรื่อยๆหวังว่าจะเจออะไร ยิ่งลงยิ่งลึก ก็กินเนื้อด้วยเนื้อหมูตอนนี้เราก็ได้ชุดหนังแล้วนะ บรรยากาศในถ้ำก็จะประมาณนี้แหละรู้สึกไม่ค่อยอยากจะลงต่อไป <laughs> น่ากลัว โอ้ นี่ไงเราเจอลาวาแล้วถ้าเจอ diamond ด้วยนี่คือภารกิจเสร็จสิ้นเลยนะเสร็จสิ้นแต่เราจะเจอ diamond เร็วอะไรขนาดนั้นนะมันจะเป็นไปได้เลยลาวาก็สีมันก็จะแบบยังไงไม่เหมือนลาวาเวอร์ชั่น ใหม่นะมันเป็น texture pack เวอร์ชั่นเก่า เฮ้ยเจอ diamond oh my god เราเพิ่งจะเริ่มนะเนี่ยเจอ diamond แล้ว ว้า ทำไม เอ๊ะ ทำไมทางมันแปลกๆอะเหมือนมีคนขุดตรงนี้ มัน generate เองอะมั้งคงไม่มี Herobrine นะ ถ้ามีก็โอ้ยตัวใครตัวมันแล้วผมปิดเกมทิ้งเลย <laughs> อ้าวเผาเหล็กก่อน ใช้เท่านี้น่าจะพอแล้วโคอ๋ออย่าลืมขุดขุดก่อน เฮ้ย สเกลเฉยๆจะกลัวอะไร เนี่ยเนี่ยเจอแล้วมามามา ตายแล้ว creeper creep creep อย่าเพิ่งขอขอขอ diamond ก่อนขอขอ diamond ก่อน เฮ้ยอย่าเพิ่งดี ขอ diamond ก่อน เราจะต้องทำภารกิจให้เสร็จนะคือการขุด diamond ไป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 อย่ามาระเบิดตัวนี้โอ้ยยังชั่ว เอาละ เราจะมาขุด diamond กันนะ ในที่สุดก็ได้ diamond แล้วสองเม็ด อือหือ สองเม็ดเน้นๆ ฮึบ อืม มาครับก่อนก็มาเลยครับ ใครหน้าไหนก็ไม่กลัว ตอนนี้เราได้ diamond แล้วนะ เดี๋ยวจะต้องกลับบ้านก่อน เอ่อ จะบอกว่าผมจำไม่ได้ <gasps> เจอ diamond อีกแล้วโอ้โห งามๆเลย อืม เม็ดที่สามเรา โอเค เฮ้ยเดี๋ยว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 เอิ่ม ลืมไปว่ามันวิ่งไม่ได้ แล้วพอวิ่งไม่ได้ มันก็ทำให้กระโดดข้ามระยะเท่านั้นไม่ได้ แต่ไม่เป็นไร ถือว่าเราทำภารกิจสำเร็จนะ กับการหา diamond นะ เออ งั้นจะมาเกิดที่ทะเลทรายแล้วเนี่ย ก็หลังจากที่ได้ลองกลับมาเล่น Minecraft เวอร์ชั่นเก่า ก็ทำให้ผมนั้นนึกถึงบรรยากาศเก่าๆในช่วงแรกๆที่เล่น อย่างไปตัดไม้หาของ เจอซอมบี้ เจอมอน เอาชีวิตรอด มันทำให้ผมนึกถึงบรรยากาศเก่าๆในช่วงนั้นเลย แต่ก่อนที่ผมจะมาหยิบเล่นเกมนี้ ผมไม่เคยคิดเลยนะว่าที่จะมาเล่น ผมดูถูกเกมนี้เลยด้วยซ้ำว่ามันเป็นเกมสี่เหลี่ยมธรรมดาธรรมดาที่ไม่มีอะไร ดูแล้วแบบไม่เห็นน่าเล่นเลยอะ ภาพก็ดูจืดๆอะไรอย่างเงี้ย แต่แล้ววันหนึ่งผมก็เลยแบบเอะใจ เอ๊ะทำไมคนเล่นจังเลยอะไรอย่างเงี้ย ก็เลยลองหยิบมาลองเล่นดู ก็ปรากฏว่าคำพูดที่ผมพูดออกไป <laughs> แบบว่าเกมมันไม่ดีเกมมันแย่ มันไม่มีอะไรน่าเล่น ไม่มีอะไรน่าดึงดูด ก็ต้องกลับคำเลย มันเป็นเกมที่มีอะไรมากกว่านั้น เราสามารถที่จะสร้างจินตนาการโดยการเอาบล็อกนี้บล็อกนั้นมาปะติดปะต่อการเป็นสิ่งก่อสร้างชิ้นๆหนึ่ง หรือการทำระบบวงจรให้มีความซับซ้อน หรือไม่ซับซ้อนก็แล้วแต่นะ ให้มันเป็นระบบ หรือเราสามารถที่จะเอามาทำเป็นหนังได้ เอาตัวละครมาแสดงอะไรอย่างเงี้ย แล้วทำมุมกล้อง เนี่ยแหละ ที่เป็นเหตุผลที่ผมได้มาทำ YouTube นะ ผมก็เริ่มจากเกมนี้แหละ แล้วก็สามารถที่จะเล่นกับเพื่อนๆได้ สร้างเสียงหัวเราะ สร้างความสนุก หรือไปเล่นกับชาวต่างชาติ ได้ฝึกภาษา อะไรแบบเนี้ย ซึ่งก็มีหลายอย่างที่เราสามารถลงมือทำกับเกมนี้ได้ เพราะเป็นเกมที่มีความอิสระ เป็นเกมที่กว้างมาก และเป็นเกมที่ยังอยู่จนถึงทุกวันนี้ ที่ยังมีคนเล่นอยู่และก็ยังเยอะอยู่ เป็นเกมที่ไม่มีวันตายเลย ก็สุดท้ายนี้นะครับ สำหรับใครที่ยังไม่ได้เล่น Minecraft ยังไม่ได้เล่นเกมนี้ ผมก็แนะนำอยากจะให้ลองเปิดใจลองเล่นดู ภาพบางทีอาจจะดูแย่หน่อย แต่จนถึงตอนเนี้ย ภาพก็ได้พัฒนาไปไกลแล้วก็ได้มีระบบ Ray Tracing แล้วก็มี mod มากมายอย่าง mod โปเกมอน mod ไดโนเสาร์ mod รถยานพาหนะอะไรอย่างเงี้ยเราสามารถนำ mod นั้นอะมาลงในตัวเกมเพื่อให้เกมนั้นมีความน่าเล่นมากขึ้นนั่นเองนะ ก็สุดท้ายนี้ ผมอยากจะรู้ว่าคุณรู้สึกยังไงกับ Minecraft ลองคอมเมนต์ใต้ล่างคลิปนะครับ โอ้ซึ้งจังเลยแหมจบซะซึ้งเลย โอเคก็ฝากท่านผู้ชมกดไลค์คลิปนี้กันด้วยนะครับสำหรับคลิปย้อนกลับมาเล่นในเวอร์ชั่นเก่าๆที่ทำให้เรานึกถึงวันเก่าๆนะครับแล้วก็ฝากกดแชร์กันด้วยนะครับ ก็ไว้เจอกันในคลิปหน้า ไปละ บาย